Enter
โอเค
มีบนสุดเป็นปุ่มโหมด ปุ่มรองลงมาคือ Enter ปุ่มที่ 3นี่ก็คือ
อ่า ครับ
down ปุ่มที่4ก็คือ up
อ่า
พี่กด Enter หนึ่งครั้ง กด Enter หนึ่งครั้ง
ครับ
ขึ้นตัวนี้ แล้วกดอีกหนึ่งครั้ง
อ่า
ขึ้น P01
ครับ
กดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ
อันนี้คือ enter อย่างเดียวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ขึ้นหนึ่งแล้วตามด้วยวินาที
ที่ อ่า
ถ้าเราอยากได้เวลานาทีเพิ่มขึ้นเราก็กด up หรือ down
ครับครับ
น้อยหน่อยพอกดเสร็จปุ๊บกด enter หนึ่งครั้ง
ครับ
จะขึ้นเป็นชั่วโมง
ครับ
ครับ เสร็จพี่มากด enter ไปเรื่อยๆ
อืมอืม
พอตั้งเสร็จ enter ไปเรื่อย
อืมอืม
ๆ แล้วก็มาเป็นเหมือนเดิมคือ P01
P01 ครับ
พี่กด down กด down
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
down แล้วก็
ระบบจะไม่คืนเงินให้
end ปุ๊บ
กรณีกรุณาตรวจสอบ
เห็นไหม
กรุณาเลือกรายให้บริการ
กด down จนเป็นหรือว่าปล่อยให้มันเป็นในนั้นเลยก็ได้ครับ
24 ชั่วโมง
เดี๋ยวมันก็จะ
เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง
ทำงานของมันใช่ครับ ตั้งเวลาก็คือกด
ครับผม
enter หนึ่งครั้งสองครั้ง
อืม
พอสองครั้งปุ๊บมันจะกลายเป็นนาที
ครับ
พี่กด up หรือ down ก็ได้ ให้มันตรงตามเวลาปัจจุบัน
ครับ
แล้วพอได้นาที ตรงปุ๊บพี่มากด enter อีกหนึ่งครั้ง ทีเนี้ยมันเป็นตั้งชั่วโมง
อืม
พอตั้งชั่วโมงพี่ตั้งอะไรเสร็จปุ๊บพี่รอสักพักเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนั้นเองโดยไม่ต้องกดอะไรก็ได้
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ